คว่ำซะเนาะ
ก็แล้วถ้าเห็นว่ามันจะคว่ำแล้วก็ไม่ช่วยเลยนะ สมรู้ร่วมคิดแล้ว เพราะพี่เบิร์ดจับให้
พี่ยางไม่กัดปากเหรอ
อุ้ย ไม่เปรี้ยวเลย ไม่เปรี้ยว มะม่วงจืด
มะม่วงจืด
อืม
Oh no. Oh no. เกือบเชื่อแล้ว